ตอนนี้ก็มาเที่ยวที่ เดอะเดวาเกาะช้าง จะพาเที่ยวชมห้องแกรนด์วิลล่าหมายเลข 8888 หันมาหน่อย สวย เป็นห้องที่สวยมากแล้วเป็นไทป์2ชั้น ขนาดห้อง
อืม อ่ะแล้วยังไง
เดี๋ยวไปเปิดประตูข้างหลังนะ
เชิญค่ะ โอเคนะ
เปิดประตูข้างหลัง นี่แล้วมา พามาดู โซนสวนที่นี่สวยมาก เหมาะมานั่ง ชิล
อืม
ดื่มเบียร์ทำกิจกรรม
เชิญค่ะ
ข้างนอกก็จะเป็นสระจากุชี่วิวสวนสวย มองไปก็จะเป็นวิวทะเล สวยงามเป็นห้องที่อยู่ติดหาด เหมาะมาถ่ายรูปมากเลยตรงนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูในห้องดีกว่า
มีมุมนี้ก็ถ่ายรูปได้
มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยห้องสวยข้างล่างเป็นชั้น
มา
เป็นห้องรับแขกเดี๋ยวพาไปดู
ข้างบน
ข้างบนที่เป็นห้องนอน สวยเนาะ
เชิญค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิวของ ข้างนอก
นี่เป็นวิวสวน
อันนี้ก็คือ type เดียวกันเหมือนกัน
เป็นไทยเดียวกัน
เอา เป็น 49 อันนี้ 48 นี่ 49
อือฮึแต่เราว่า 48 สวยกว่า 48 ตำแหน่งดีกว่า
มันจะใกล้หาดมากกว่า
ใกล้หาดมากกว่านี่เป็นห้องนอน
อันนี้เป็น shower นี่ก็ shower
ห้องนอนเป็น shower โอเค
อันนี้ก็ตู้เสื้อผ้า อันนี้เปิดมาก็จะเป็นอ่าง นี่ ตรงนี้เหมาะกับการถ่ายรูป
อ๋อข้างในก็เป็นอ่าง นี่เหมาะกับการถ่ายรูปเหมือนกัน
นี่ ถ่ายรูป
สวยๆก็ยังมีมาแต่ว่าข้างล่างก็เป็นจากุซซี่ข้างบนก็เป็นอ่าง ตีฟอง
เดี๋ยวเราจะลงไปหาคุณกระแตแป๊บได้ไหมอ่ะ อันนี้เป็นห้อง สุขา นี่ toilet นะนี่
อ่ะ
toilet โอเค
ก็ อยู่ในห้อง
ก็จะเป็นโซนแบบว่า daybed เบาๆและก็ตื่นมาปุ๊บก็จะเห็นวิวทะเล โอเคนะ
อืม
แต่ ถ้าจะถ่ายรูปตอนนี้พี่ว่าควรจะถ่ายเลยไม่ต้องรีดผ้า ขึ้นไปเอาชุดพี่มาใส่ก่อน
วิวทะเลสวยมาก
จะได้ไม่เสียเวลาและอีเนี่ยพี่ตอนนี้
มองเห็นจากห้องนอน
ก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันมี ใส่ ไม่เป็นไร ยังไม่ได้ใส่เลย รีบไปแล้วเสียเวลา ขึ้นไปเอาก่อน แล้วพี่ต้องใส่ชุดในนี้ยัง ในบ้านอ่ะยังแต่นอกบ้านอ่ะตรงเนี้ยตั้งแต่ตรงเนี้ยไล่มานี่เลยสวยแล้วแสงตอนนี้กำลังสวยแต่ถ้าเกิดมันทะลุผ้าเห็นค่ะ รีบไปเอาเลยแต่เปิดปุ๊บ
นี่ก็เป็นวิวบันไดทางขึ้น ถ่ายรูปสวย
เพราะมันมีชุด ที่พี่รีดไว้เป็นชุด นี่แหละลายมัดย้อมอ่ะอย่างนี้เลย นะสว่างแล้ว
ตรงนี้ก็เป็นระเบียงไอ้ระแนงไม้
เดี๋ยวอันนี้ออกลงให้อ่ะ
เปิดปิดได้สวยงาม
บอกแล้วกัน
โอเค
เปลี่ยนรองเท้าไหมเนี่ย
ก็ได้นะมันเข้าอยู่แล้วไม่จะเปลี่ยนเป็นอะไรอะ สวยแสงกำลังสวย ตัวนี้หน้าหาดกำลังแดดสวยเลย สวยว่ะ พอยทามทางนี้หน่อย โอเค
เท้าไปล้างขาไปค่ะ
หนึ่งสองมองมา หนึ่งสองทางนู้นหน่อย หนึ่งสองเลยมา โอเคค่ะ ใช่แดดตรงนี้สวยมาก ได้ บิดมาหน่อยบิดมาหน่อย โอเคสวย หนึ่งสอง เอาใหม่ใหม่ทุกที หนึ่งสองแสงสวยจังมองไปข้างนอก กดหน้าหน่อย โอเคสวยหนึ่งสอง เลยมา โอ้สวยจัง แดดอย่างงาม ยืนธรรมดาดิยืนธรรมดา
เนี่ยเหรอ ไม่สวยอะ
ไม่ยืนธรรมดาเลยยืนธรรมดายืนข้างๆกันเลยนั่นแหละ
เนี่ยเหรอ
ใช่ ลองสลับขาดีกว่าขาข้างนั้นยื่นโอเค
นี่ก็ต้องแค่อย่างนี้ก็ต้อง
ได้ หนึ่งสอง บิดมาหน่อยบิดตัวมาหน่อย หนึ่งสอง ออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอก หนึ่งสองค้างไว้ หนึ่งสองเลยมา เล่นอะไรกันอันนี้ได้ดี
ยังไม่ถึงซอยบ้านหนูเจ๋งเลยนะเนี่ย
จับนี่หน่อย โอเค หาทางนี้หาทางนี้หาทางนี้นั่นแหละ โอเค หนึ่งสองหาไปข้างนอกดิ หนึ่งสอง ค้างไว้ หนึ่งสองมองไหม มาดูรูป
ว้าวสวยจังเลยวิแดดตอนนี้สวยเนาะ
ใช่แดดตรงนี้สวยมากแดดไฮไลท์นี่ทางเดินนี่ก็ได้เนี่ยเอาทางเดินตรงนี้ก่อน
เออ
ตรงนี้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 
หันหน้าหรือหันหลังมา
เอี้ยวพอ โอ้สวยจังแสงโคตรสวยเลย แสงสวยมากเลย
ขอให้แดดเป็นอย่างนี้ทุกวันนะ
มันเฉพาะได้เฉพาะตอนเย็นไงตัว หนึ่งสองบิดมาอีก บิดมาตรงเลยก็ได้ โอเค หนึ่งสองออกมาข้างนอก หนึ่งสองค้างไว้ ออก
เนี่ย
ใช่ เดินหน้าตรงมาอย่างนั้นได้ใช่ เราหันหน้าฝั่งนั้นดูก่อน หันมานิดพอ ใช่เหมือนชมนกชมไม้ หนึ่งสอง เลยมา โอ้สวยจัง เดิน เดินจับราวลงมา ใช่ตรงนั้นแหละโอเค นั่นแหละโอเคค้างไว้ สวยว่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาซ่อมจุดนี้เยอะ
ถูกต้องแล้วตัว หนึ่งสองออกมา หนึ่งสองโอ้ตัวไหนชอบ หนึ่งสองมองไปข้างนอก หนึ่งสองเลยไหม
จนตาพร่าแล้วตอนเนี้ย เอ้าสวยเว้ย สวยเว้ยพอแล้วชุดนี้คุ้มเลย
นี่นี่
<laughs> คุ้มเลย 99 บาท
เป็นไง
เออ
สวยฮะ
เออ
นี่ห้อง444
อืม ไป
โอ้
ริมหาดใช่ไหม
ริมหาดได้สัก2-3ชุดแดดกำลังสวยมาก ใช่ ได้แดดยังมี
เหรอ
แดดยังมี
A few moments later.
เมฆบังว่ะ
3 ชุด
ก็ไม่คิดว่าเมฆจะบัง
เราส่องดูอยู่แล้วเราบอกว่านั่นน่ะแม่ หมดแล้ว อ่ะตรงนี้ยังพอได้อยู่นะ
นี่ของเราปะตรงนี้ของเราปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณโจ้ไม่ต้องไปยุ่งดิ หรือจะ
โอ้แต่เดี๋ยวรอเขาจุดไฟทั้งหมดครบเนี่ยจะสวยมาก
ไม่หรือจะชิงช้า พรุ่งนี้ชิงช้านะ ต้องไปได้ไหน
งานยากกูเลยคราวนี้
แม่งหาดแม่งดูตอนกลางวันโคตรหลอนเลย สวัสดีครับ
นุ้ยนุ้ย
เจนนี่ เจฮัลโหล
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายอะไรอ่ะลูกบ๊ายบายค่ะ กล้อง ไม่เหมือนกล้องเหมือนกล้องที่บ้านเราเลย ใช่ไหมเหมือนไหม
บ๊ายบาย ไม่แค่ขี้มูกเลย
<laughs> ตาย
นี่คืออะไรนะ เป็นกิมมิคของเจนิน
ได้รูปไอ้นี่ละ
ไม่ได้เอา
เจนินแค่ขี้มูกที่ไหนก็คือเจนินตรงนั้น
เออได้รูปหน้าปกละ กระแตทำงาน มาสไม่ถอดหน่อยเหรอ เออ
เพราะว่าสวยสวยทะลุแมส
ไม่
มีค่าพอดี
อุ๊ย
ลืมคีย์การ์ดเหรอ
ถือไว้ก่อน ลืม กระเป๋า ถ่ายไว้เลย
ไหนเจนิน เจนินดูสิไหนสาวผมบ๊อบ
ไปไป เย้
อาเย่
ยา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  นั่นมา นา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  เย้เย้เย้ ใครจะไปดูทราย ใครจะไปเล่นทราย
เดินดีๆ
ใครจะไปหม่ำข้าว เย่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 
โอ้ลืมเอาหมวกมาให้เจนินอ่ะ
เล่นอะไรดี
<laughs>
ช็อกเลย
นี่เยอะมาก อ้าว
เย่เย่ อ้อมหรืออ้อม ปิดเทิร์ฟมา
เจนินเต้นเต้น
นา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 
เจนินเต้นเต้น อะไรอ่ะ อะไรเข้าปาก อ่ะเดินเดิน โอ้ เดินเดิน เดินเดินเดิน
เขาเลี้ยงลูกใหญ่จังเลยอ่ะ
ต้นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวรอนี่นะครับเดี๋ยวพี่เอารถมา
บ๊ายบายเจนินบ๊ายบายเจนินบ๊ายบายหน่อยค่ะ บ๊ายบายกล้องหน่อยค่ะ บ๊ายบายกล้องบ๊ายบาย จ้าเอ๋ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ แล้วเจอกับเจนนินใหม่นะคะ มานี่ เร็วๆแล้วเจอกับเจนนินใหม่นะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกับเจนนินใหม่นะคะเจนนินพูดก่อน แล้วเจอกับเจนนินใหม่นะคะ แล้วเจอกับเจนนินใหม่นะคะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เจนนินนะคะ
ช่องพี่
<laughs>
จะมีแต่รออีกนานอ่ะนุ้ย
ค่ะ
มีหน้า